กิจกรรมมวยไทยเพื่อเฉลิมฉลองการปรับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับซาอุดีอาระเบียให้เป็นปกติอย่างสมบูรณ์ ณ ทำเนียบเอกอัครราชทูต ณ กรุงริยาด เจ้าชายฟาฮัดบินมันซูอัลซาอุด ประธานสมาพันธ์มวยไทยแห่งซาอุดีอาระเบีย เสด็จเป็นองค์ประธาน โดยนายดามบุญธรรม เอกอัครราชทูตไทยประจำซาอุดีอาระเบียท่านแรกในรอบ สามสิบสาม ปี ถวายการต้อนรับอย่างอบอุ่น ทั้งยังได้รับเกียรติจากนายธนุเกียรติจันชุม รองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวย การกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นตัวแทนนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย นำคณะเดินทางมาร่วมงาน พร้อมกันนี้ยังได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ เชิญทีมนักแสดงนาฏยุทธมวยไทย มาสร้างความประทับใจแก่คณะทูตานุทูตนานาชาติ ประชาชนชาวไทยและซาอุดิอาระเบียกว่า หนึ่งร้อย คน
ภาคภูมิใจ และก็เป็นเกียรติที่เราได้ทำหน้าที่นะครับที่ท่านรัฐมนตรีที่ท่านผู้ว่าการได้มอบหมายเรามาได้อย่างสมบูรณ์แบบวันนี้ทุกคนเห็นมวยไทยแล้วชื่นชมขอบพระคุณท่านเอกอัครราชทูตท่านดามกรุณาให้โอกาสในการเลือกกิจกรรมมากมายที่ประเทศไทยมีอยู่ท่านเลือกมวยไทยการต่อสู้ประจำชาติของเราซึ่งวันนี้ถือเป็นศิลปะการต่อสู้ชั้นนำของโลกและหากเป็นไปได้เราอยากมีโอกาสนี้ไปกับประเทศต่างๆทั้งโลกนี้นะครับเพื่อไปแสดงให้เห็นว่ามวยไทยสวยสดงดงามมีวัฒนธรรมอันดีงามนี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกเล่ากับสังคมชาวโลก
จากความทุ่มเทของทุกภาคส่วนในการกระชับความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบีย สู่อนาคตแห่งความยั่งยืนในทุกมิติ เกิดเป็นความชื่นมื่นในค่ำคืนแห่งมิตรภาพ ช่วยจุดประกายมวยไทยให้เป็นที่นิยมไปทั่วคาบสมุทรอาระเบีย และดินแดนตะวันออกกลาง
ประธานสหพันธ์มวยไทยแห่งซาอุดีอาระเบีย เรียกว่าเป็นเจ้าชายระดับสูงขับเคลื่อนของซาอุดีอาระเบียในเรื่องมวยไทยด้วยความรักแล้วก็ด้วยที่ท่านเป็นทหารด้วยท่านฝึกมวยไทยจริงๆจังๆท่านทุ่มเทกับการฝึกมวยไทยมากท่านก็อยากเอากีฬามวยไทยค่ะที่แท้จริงอะค่ะเข้าสู่ทหารคือหลักเหมือนกับโบราณเลยเนาะเราเคยรู้ว่ามวยไทยเนี่ยคนฝึกอะปกติแล้วก็ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดานะต้องเป็นนักสู้ที่จะมาปกป้องพระมหากษัตริย์เหมือนกับภาพนี้มันย้อนกลับมาที่นี่ซาอุดีอาระเบียเนี่ยก็คือว่าเขาฝึกหมดเลยนะคะในราชวงศ์เนี่ยก็ฝึกมวยไทยกันค่ะ
โอกาสนี้เจ้าชายฟาฮัดบินมันซูอัลซาอุดประธานสมาพันธ์มวยไทยแห่งซาอุดิอาระเบียและนายดามบุญธรรมเอกอัครราชทูตณกรุงริยาด ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู เพื่อส่งเสริมเป้าหมายร่วมกันและเผยแพร่ศิลปะมวยไทยซึ่งเป็นกีฬาที่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลให้การรับรองให้เป็นที่แพร่หลายพิจารณาจัดการแข่งขันมวยไทยชิงถ้วยเอกอัครราชทูตแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างกันและจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปส่งเสริมมวยไทยในซาอุดีอาระเบีย
ก็ถือเป็นนิมิตหมายอันดีในการเริ่มต้นของการฟื้นฟูความสัมพันธ์ แล้วก็การกระชับความสัมพันธ์ในด้านกีฬา เพราะมันจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญ Prince ฟาฮัดบินมอนซูอัลซาอุดประธานสมาพันธ์มวยไทยของซาอุดิอาระเบียก็เป็นพระราชวงศ์นะครับ แล้วก็เลขาธิการเองนะท่านอับดุลลาซิสเนี่ยก็เป็นบุคคลระดับสูงของซาอุดิอาระเบียเช่นกันจะเห็นว่ามวยไทยเองเป็นที่นิยมมากนะครับในทุกระดับของซาอุดิอาระเบียนะครับจะมีแนวโน้มที่จะมีความนิยมสูงมากขึ้นด้วยรากฐานของคนซาอุดิอาระเบียก็เป็นนักต่อสู้อยู่แล้ว ภูมิใจในชนชาติของตนเองที่สามารถรวบรวมดินแดนต่างๆนะครับที่เป็นเผ่าต่างๆในในคาบสมุทรอาระเบียเนี่ยให้เข้ามาแล้วซาอุดิอาระเบียก็เป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับสี่เท่าของประเทศไทย ที่เขาชื่นชอบในมวยไทยเนี่ยมันมีแง่มุมเกี่ยวกับวัฒนธรรม มีศิลปะ จิตวิญญาณ การเคารพเป็นวัฒนธรรมความสวยงามทางด้านกีฬา ซึ่งทั้งหมดเนี่ยไปในแนวทางของยุทธศาสตร์ชาติของเขา
วันนี้เองจะเป็นก้าวแรกอย่างเป็นทางการนะครับที่เราจะเปิดประตูให้มวยไทยเข้ามาสู่ดินแดนที่ผมว่าเขามีศักยภาพสูงมากเราก็ทราบว่าอิหร่านหลายๆประเทศมีความสนใจและอยากเรียนรู้กีฬามวยไทยจากต้นตำรับโอกาสของนักมวยที่เข้ามาแข่งขันโอกาสของผู้ฝึกสอนผู้ประกอบการด้านการจัดทำอุปกรณ์ก็จะมีโอกาสนะครับในการที่จะส่งอุปกรณ์ในการฝึกซ้อมและแข่งขันเข้ามาที่ประเทศซาอุดิอาระเบียและแถบตะวันออกกลางอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีอย่างยิ่งนะครับที่เรามาครั้งนี้และถือว่าเราประสบผลสำเร็จนะครับ
วิสัยทัศน์ สองพันสามสิบ มุ่งหวังจะพลิกโฉมซาอุดิอาระเบีย ลดการพึ่งพาน้ำมัน มวยไทย มรดกทางวัฒนธรรมแห่งชนชาติไทย เป็นส่วนหนึ่งในแผนการพัฒนาด้านกีฬา ด้วยความมั่นใจว่าความเคารพในกีฬามวยไทย เกียรติยศแห่งมวยไทย และอานุภาพของอาวุธมวยไทย จะช่วยหล่อหลอมคนคุณภาพ ที่แข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ ป้อนสู่สังคมซาอุดิอาระเบียต่อไป